สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมทำวิดีโอทดสอบ การลงทุนแบบ DCA ใน Bitcoin ให้ดูนะครับ ทีนี้ วิดีโอเนี่ยผมอยากจะ ลองเปรียบเทียบนะว่าถ้าเกิดเรา DCA ในสาย coin ที่เป็น Smart Contract เนี่ย เทียบกันเนี่ย ใครจะให้ Return ได้เยอะกว่ากันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง เลือกในสาย Smart Contract เนี่ยผมจะลองเลือก Ethereum Binance Cardano แล้วก็ Polkadot แล้วก็ Solana นะครับ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า ถ้าเรา DCA กับคอยพวกเนี้ย ในจำนวน 3,000 บาทต่อเดือนนะเป็นเวลา 3 ปีเนี่ยใครจะให้ Return มากกว่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเว็บไซต์นะลองเอาไปใช้ได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ วิดีโอไว้ใต้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ผมเริ่มจาก Ethereum ก่อนนะซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะ DCA coin อะไรนะซึ่งก็มีข้อมูลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็ลองเลือก Ethereum ดูนะครับ แล้วเราเลือกสกุลเงินนะก็คือเลือกเป็น USD นะครับ ทีนี้เราจะลงทุน 3,000 บาทต่อเดือนนะซึ่งก็คือ 1,000 USD นะครับต่อเดือนถ้าเราแปลงเป็น USD แล้วก็ลงทุนเป็นแบบรายเดือนนะตรงนี้มันจะมีให้เลือกเป็น รายเดือนนะฮะเป็น bi weekly คือ 2 ครั้ง ต่อเดือนนะฮะแล้วเป็น weekly นะฮะเดือนละครั้งแล้วก็เป็น daily เป็นรายวันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเลือกวันที่นะก็คือ วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2019 นะเวลาเลือกก็กดตรงรูปปฏิทินเนี่ยนะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็เลือกปีนะครับแล้วก็เลือกเดือน แล้วก็เราลงทุนจนถึงปัจจุบันนะครับกด calculate นะ โอเคอันนี้มันก็จะให้ผลลัพธ์มานะครับว่า จริงๆไม่ถึง3ปีนะประมาณ2เดือนนะที่เราลงทุน ซึ่ง เราลงทุนทั้งหมดเดือนละ100เหรียญใช่ไหมตรงนี้แล้วก็แสดงว่าต้นทุนที่เราลงทุนไปเนี่ยประมาณ 3,100 เหรียญ นะหรือคิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณ 93,000 บาทนะครับ ทีนี้ return ที่เราได้นะก็คือประมาณ 843% หรือว่าประมาณ 8 เท่านะฮะ ซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็คือว่า return ที่ได้ทั้งหมดเนี่ย รวมตรงนี้น่าจะรวมต้นทุนด้วยนะครับ ประมาณ 29,000 เหรียญนะในการลงทุนแบบ DCA นะซึ่ง 29,000 เหรียญก็คิดเป็นเงินไทย ก็ประมาณ 870,000 บาทนะครับ อันนี้คือการลงทุนแบบ DCA นะส่วนข้างล่างเนี่ย เป็นการลงทุนแบบ lump sum นะเป็นผลลัพธ์จากการลงทุนแบบ lump sum นะ ความหมายก็คือว่า เราลงทุนนะด้วยเงิน 3,000 เหรียญเนี่ย หรือประมาณ 90,000 กว่าบาทเนี่ย ครั้งเดียวนะฮะซื้อครั้งเดียวตอนวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2019 เราจะได้ return ประมาณ 47,655 เหรียญนะครับซึ่งก็จะได้เยอะกว่า การลงทุนแบบ DCA นะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวเนี้ยมันอาจจะโชคดีตรงที่ว่า มันอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเวลาที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นจุดที่ราคามันต่ำมันก็เลยอาจจะได้ return เยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราไป โดนตรงจุดที่มันทำ all time high อยู่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราลงทุนแบบ DCA เนี่ยตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยเราจะได้ ทั้งหมด 13 Ethereum นะครับ ส่วนตรงนี้เขาคำนวณให้เขาประเมินให้ดูเฉยๆว่าถ้าเราลงทุนแบบนี้เนี่ย ผ่านไปอีกประมาณ 6 เดือนเนี่ยเงินเราจะอยู่ที่ประมาณนี้นะก็คือขึ้นมา ไม่เท่าไหร่เองนะครับเพราะว่า อันนี้เขาทำให้ดูเฉยๆว่าช่วงต้นๆเนี่ยเงินมันจะเพิ่มขึ้นมายังไม่เยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการ test แบบ back test นะก็คือใช้ข้อมูลราคาย้อนหลังนะครับใน การประเมินว่า เงินเราเนี่ยจะโตไปที่เท่าไหร่นะ โอเคถ้าเราลองทำแบบนี้นะฮะกับทุก coin ที่ผมจะลองเปรียบเทียบกันเนี่ย ลงทุน 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ กับ Ethereum นะ อันนี้เราได้ return 29,000 นะครับทีนี้ดู Cardano นะ Cardano ถ้าเกิดเรา ลงทุนแบบเดียวกันนะครับก็คือ 3,000 บาทต่อเดือน ในระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ย เราจะได้ return 64,961 เหรียญนะครับหรือคิดเป็นเงินไทย 64,900 คูณ 30 คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,900,000 บาท นะครับ คือต้นทุน 90,000 นะแต่ว่าลงทุนภายในระยะเวลาประมาณ 2 ปีเนี่ยเราได้ return 1,995% นะครับหรือว่า 19 เท่านะของเงินต้น นะ เนี่ยผมลองทำแบบนี้กับทุก coin นะก็คือ Ethereum เราได้ 29,000 ใช่ไหมCardano เราได้ 64,000 ตัวนี้เป็นตัว Polkadot นะครับ Polkadot ได้แค่ 36,600 นะครับ 3,600 USD นะครับ ได้ return Polkadot อาจจะขึ้นไม่เยอะนะเพราะว่า โปรเจกต์เขาเองก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับก็เริ่มต้นไม่นานแล้วก็ วิธีการทำงานก็จะค่อนข้างแตกต่างจากตัว Cardano อยู่นะแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคต Polkadot จะได้ return เท่านี้นะ 200% ก็ อนาคตโปรเจกต์เขาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะก็มี ความเป็นไปได้ที่จะได้เยอะกว่านี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่านี่มันเป็นการ backtest นะในราคาในอดีตที่ผ่านมานะครับ Polkadot ได้ 3,600 Binance นะ BNB ได้ 52,900 นะครับ Solana ลงทุนที่ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ จะได้ 32,000 นะ 32,000 เหรียญ 32,000 USD นะครับ ลงทุนในVeChain ได้ 40,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 12 เท่าเกือบ13 เท่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะผมอยากจะลองแชร์ให้ดูคือถ้าเราดูข้อมูลในอดีตเนี่ยก็จะเห็นว่า Cardano นะจะก็ชนะนะครับ ลงทุนใน Cardano จะได้ return เยอะที่สุดนะครับแต่ นั่นก็ยังไม่ได้หมายความว่าอนาคตมันจะให้ return เท่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูพื้นฐานของ Cardano เนี่ย ถ้ามีโปรเจกต์อื่นๆ หรือว่า dApp อื่นมารันบน Cardano เนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะได้ไปได้อีกไกลอยู่นะครับ เพราะนั้นถ้าเราเรียงลำดับ Cardano นะก็คือมาที่1นะครับแล้วก็ ที่2เนี่ยเป็น รู้สึกจะ Binance ที่2เป็น BNB นะครับแล้วก็ที่3เนี่ยเป็น VeChain ที่4อันดับ4คือSolana นะครับ Cardano ที่1นะครับแล้วก็2 Binance อันดับ3คือ VeChain อันดับ4คือ Solana นะครับ อันดับ5คือ Ethereum แล้วก็สุดท้ายคือ Polkadot นะ ถ้าจะดูก็ Cardano นำโด่งนะครับ ตามมาด้วย Binance VeChain แล้วก็ Solana แล้วก็ Ethereum แล้วก็ Polkadot โอเคอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะที่ผมอยากจะลองแชร์ลอง ไปใช้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะวางแผนลงทุน ในระยะยาวนะจะได้แล้วลอง backtest ดูนะครับว่า coin ไหนนะที่ คิดว่าที่คุณกำลังชอบอยู่นะลองไป backtest ดูว่าที่ผ่านมาในอดีตมันให้ return เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีข้อมูลจะมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ